ครับสวัสดีครับสมาชิกทีเด็ดบิ๊กโจมทุกท่านประจำที่ สามสิบ เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก่อนอื่นเลยมาดูสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมได้กระตุกไปหนึ่งตัวนะครับเป็นคู่ระหว่างโอลิมเปียกอสเจอฟิโอเรนติน่านะครับผมได้ทงให้รองโอลิมเปียกอสไปในราคาปอปอนะครับได้ย้ำเพิ่มอีกหนึ่งราคานะครับได้รองราคาครึ่งเม็ดไปด้วยนะครับสรุปว่ากินเต็มได้บวกมาสองเด้งสองราคาเลยนะครับคู่นี้จบเกมเสมอไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ตามคาดนะครับและก็ยังมีบอลสดที่ผมแนะไปทางในกลุ่มก็บวกมาเหมือนเดิมนะครับและก็บวกต่อเนื่องมาสิบเจ็ดวันติดๆเลยด้วยนะครับสำหรับบอลสดนะครับสรุปแล้วนะครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาผมได้บอลเต็งและบอลสดไปทั้งหมดสามตัวนะครับกินเต็มหรือบวกมาทั้งหมดสามตัวเลยนะครับไม่ผิดแม้แต่ตัวเดียวนะครับต้องยินดีกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับบวกกันมาเยอะเลยนะครับในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก่อนจะมาวิเคราะห์บอลนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ แอท ที ดี เก้าเก้า ด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับแอดไลน์มาที่ แอท ที ดี เก้าเก้า ด้วยนะครับสำหรับสายบอลไม่ควรพลาดนะครับในกลุ่ม วี ไอ พี ของผมจะมีทั้งบอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ลุ้นกันทุกวันนะครับมาดูสำหรับเกมคืนนี้หนึ่งคู่นะครับเป็นบอลลีกเอิงฝรั่งเศสรอบชิงชนะเลิศนัดแรกนะครับเป็นคู่ระหว่างเซงเอเตียนเจอกับเม็ตซ์นะครับเซงเอเตียนจบอันดับที่สามของลีกทูนะครับส่วนเม็ตซ์จบอันดับที่สิบหกของลีกสูงสุดนะครับเกมคู่นี้จะเตะกันเวลาตีหนึ่งสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับสถิติของคู่นี้ที่เจอกันมาในนัดล่าสุดปรากฏว่าเม็ตซ์บุกมาชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับมาดูฟอร์มสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้งสองทีมกันเลยนะครับเจ้าบ้านอย่างเซงเอเตียนสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะหนึ่งนัดเสมอหนึ่งนัดและแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับส่วนนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะโรดิสอาวิรอนไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับฟอร์มรองก็ดูพอใช้ได้นะครับส่วนทีมเยือนอย่างเม็ตซ์สามนัดล่าสุดที่ผ่านมาแพ้ไปทั้งหมดสามนัดเลยนะครับในนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้ปารีสแซงต์แชร์แมงไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับฟอร์มรองดูแย่มากนะครับมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับ เจ้าบ้านอย่างเซงเอเตียนจะไม่บอกสามสี่สามนะครับตัวหลักๆก็จะมีฟอเรียนทาริเยอร์เออร์วินกาโดดาและก็นาตาเอบูคูนะครับส่วนทีมเยือนอย่างเม็ตซ์จะไม่บอกสี่สี่สองนะครับนำทัพมาโดยเควินเอนโดรัมเบนจามินเทตเต้และก็ดีดีเย่ลำขึ้นนะครับสำหรับเกมคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเซงเอเตียนเปิดราคามาต่อปอปอนะครับเป็นราคาวัดใจนะครับส่วนตัวผมผมเจ้ามาตังเจ้าบ้านอย่างเซงเอเตียนมากกว่านะครับผมมองว่าเกมคู่นี้เซงเอเตียนดูได้เปรียบกว่าได้เล่นในบ้านดูแล้วมีการที่จะเบียดเอาชนะไปได้นะครับเพราะฉะนั้นผมต้องให้ต่อเซงเอเตียนไปในราคาปอปอนะครับย้ำอีกครั้งนะครับผมต้องให้ต่อเซงเอเตียนไปในราคาปอปอนะครับผมมองว่าอยู่เจ้าบ้านน่าลุ้นกว่านะครับก่อนจะจากกันนะครับฝากกดติดตามและกด subscribe ให้ช่อง YouTube ทีเด็ดบิ๊กโจมและเพจทีเด็ดบิ๊กโจมให้ผมด้วยนะครับมีร้านอยู่ทุกวันนะครับตามคลิปที่ผมให้ไปยี่สิบเก้าวันที่ผ่านมาบวกมาสิบเจ็ดวันเจ้าไปสองวันและปิดไปสิบวันนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ